สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NiuFinland นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 เดือนธันวาคม 2023 นะ ก็เป็นช่วง winter นะคะ ฤดูหนาวนะคะ วันนี้มีอุณหภูมิอยู่ที่ -11 องศานะคะ ก็เป็นอุณหภูมิที่หนาวเย็นพอสมควรนะคะ แต่เป็นอุณหภูมิที่หนาวเย็นคงที่นะคะ คือวันนี้ไม่มีลมนะคะ ก็จะไม่หนาวมากไปกว่านี้นะคะ แล้วก็ไม่ชื้นด้วย ก็เป็นวันที่เหมาะสำหรับการที่จะมาเดิน ออกกำลังกายนอกบ้านระยะเวลาสั้นๆนะคะ การเดินออกกำลังกายนอกบ้านเนี่ยหรือว่าการที่เราได้อยู่กับตัวเองเงียบๆเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมของชาวฟินแลนด์นะคะ มันเป็นคุณค่าแล้วก็มีความสำคัญนะคะ กับตัวเองนะคะ เพราะว่าชีวิตเราทุกวันเนี่ย ทำงานก็ได้สัมผัสเกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายนะคะ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ 45 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ย ถ้าเราได้มาเดิน ออกกำลังกายนอกบ้าน มาเดินในป่า มาเดินคนเดียว ก็เป็นการพักผ่อนที่ล้ำค่าอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการที่เราได้อยู่กับตัวเอง ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ย การที่เราได้ทำสมาธินะคะ สมาธิแล้วก็มาเรียนรู้ตัวเองนะคะ เป็นการผ่อนคลายที่ดีที่สุดนะคะ บริเวณในป่าของประเทศฟินแลนด์เนี่ย มันจะเงียบสงบนะคะ ยิ่งช่วงฤดูหนาวเนี่ย จะเงียบสงบเย็นและเยือกนะคะ ทำให้เราได้พักผ่อนแบบเต็มที่นะคะ เพราะว่าการพักผ่อนเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่า เราจะต้อง ไปที่ไหนไกลๆนะ อย่างเดียวเลย แต่การพักผ่อนการที่ได้อยู่กับตัวเองเนี่ย อยู่กับความเงียบเนี่ย มันเป็นการพักผ่อนที่ ทรงคุณภาพและก็ล้ำค่าที่สุดนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะมีโอกาสหรือว่า มีเวลาเนี่ย นิวก็อยากจะ เชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม หาเวลาที่เป็นของตัวเองนะคะ ออกนอกบ้านแล้วก็ เดินเงียบๆ สบายๆ คนเดียวนะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการทำสมาธินะเพื่อนๆ ทำให้เราได้อยู่กับตัวเองแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ จากธรรมชาตินะคะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ เดือนพฤศจิกายนที่ฟินแลนด์ก็เริ่มมีหิมะตก ซึ่งไม่บ่อยมากนะคะ ปกติแล้วหิมะจะตกในช่วง หลังจากคริสต์มาสไปแล้วนะคะ ข้อดีของที่หิมะตกเร็วเนี่ยทำให้บริเวณโดยรอบนะคะ สว่างไสว แสงสว่างที่มาจากเกล็ดหิมะนะคะ ก็ทำให้ผู้คนนะคะ มีความสดชื่นนะคะ สดใส ถึงแม้ความสว่างจะไม่เท่ากับแสงพระอาทิตย์นะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังดีกว่าความมืดนะคะ ที่มาบดบัง ตลอดทั้งวันนะคะ ตั้งแต่เช้าจนเย็นนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ช่วงฤดูหนาวเนี่ย ก็ต้องหมั่นออกกำลังกายนะคะ นอกบ้านนะคะ เดิน ออกกำลังกาย เพื่อที่ว่าทำให้ร่างกายเราเนี่ยคุ้นเคยกับอากาศเย็นนะคะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่น่าทำคือการเข้าอวันโตอุยเตียนะคะ คือการไปว่ายน้ำที่ทะเลสาบในช่วงฤดูหนาวนะคะ เข้าซาวน่าแล้วก็ไปจุ่มตัวในทะเลสาบ ที่มีอุณหภูมิติดลบนะคะ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยเคยชินนะคะ กับสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังในวันนี้นะคะ นิวก็จะพยายามนะคะ หาสิ่งใหม่ๆที่เกี่ยวกับชีวิตในประเทศฟินแลนด์นะคะ หลากหลายฤดูกาลมาแบ่งปันนะคะ ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่เมืองไทยแล้วก็ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ได้ลองสัมผัสดูนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ